พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปให้ถึงฝั่งคนเป็นลูกศิษย์คนเป็น ผู้มาดูแลมาศึกษาเรื่องแคนกับเบื้องน้ำอายเบื้องน้ำอาจารย์ เป็น วิชาชีพบ่หมดจนตายตายแล้วจังแล้ว เพียงแต่ว่าให้รักษาตัวเองหนึ่งห้ามกินเหล้าถ้ากินเหล้าบ่มีอายุทนในโลกยายจะบอกให้ กลุ่มหมอแคนนี่หมอแคนยายนี่ตายมาแล้วเป็นสิบสิบแล้วได้มีแต่บักดังๆทั้งนั้นตั้งแต่ยุค แผ่นเสียงขี้คลังตายเพราะยังตายเพราะเรา เพราะว่าหมอแคนนี่ใส่ปอดใส่ลมจากปอด แล้วก็ ขนาดพ่อใหญ่ทองคำเราบ่กินเหล้าเลย สองสูบยา ปอดไปไวที่สุดเชื่ออยู่ ในเรื่องของบุหรี่บุหรี่ถ้าถ้าบ่ถ้าเทิงกินเหล้าเทิงสูบยานี่ อันนี้บั่นทอนได้เร็วนับมือให้ก็ได้ ถ้าล้มเราเอาบ่ขึ้นได้ลูกถ้ายังบ่ล้มบ่เป็นหยังแต่ถ้าหกล้มเมื่อไหร่หกล้มหมายถึงเราป่วยเมื่อไหร่นั่นแหละคือนับมือไปเลย พวกนี้สุดท้าย ปอดสิบ่ยังปอดสิดำหมด กลุ่มเป่าแคน แต่ว่าเป็นวิชาชีพที่บริสุทธิ์ผุดผ่องใช้กำลังตัวเอง แต่ให้มีสตินะหนึ่งเหล้าสองยาสูบถ้ายังกินหรือถ้าสูบอยู่นี่ให้กดตัวเองให้เลิกมันบ่ตายดอกเลิกเลิกเหล้ามันก็บ่ตายเลิกยามันก็บ่ตายมันตายแล้วกูจะไปลั่นแจกเขา กูบ่ให้จ้างจักบาท กูจะไปเผาให้พ่อ มึงจำไว้นะบักเป็นคู่
ครับผม
ครูสองคนละสอนบักหนึ่งกับบักหนึ่งกระจำเอาคือกันบอกบักหนึ่งละก็แล้วบักหนึ่งคือกัน
ตายหลายเลยหมอแคนมีแต่เลิศๆเลยนี่ชั้นเยี่ยมเลย
มัน ตายตายบ่เป็นตายเล่นเลยลูก พี่เลี้ยงนี่ก็ตายย้อนเหล้าคือกัน
อืม
ได้มากคือตายย้อนเหล้าหมอแคนเนี่ยอยู่เมืองอุบลหกคน เจ็ดคนมีตั้งแต่ขุนพลมันทั้งนั้นเป่าแคนต้นฉบับสังกัดได้แหละอันครูบาอาจารย์สุที่มันไปเฮียนนำในบ่ได้เสียวดอก คิดว่าเป็นอาจารย์ของพ่อใหญ่ทองคำเขาเอาก็สั่นก็แล้วกันแล้ว <laughs> ก็ตายลูกเพราะว่าพวกนี้ปอดบ่แข็งแรงยายสิบอกว่าอนอยู่ตลอด บักลาเซ่นั่นแม่ก็บอก บอกว่าให้รักษาเจ้าของหนึ่งเป็นบุคคลที่มีศีลนะลูก เพราะเฮาอยู่นำธรรมธรรมหยังคือเราเอาธรรมะของพระศาสดามาใส่เป็นกลอนลำเฮาก็เฮาบ่ได้เป็นหมอลำแต่เฮาเป็นหมอแคนแต่เฮาอุ้มภาษาธรรมะของพระพุทธองค์เฮาก็สำคัญกับเฮาอยู่กับธรรมธรรมตัวนี้ไม่สลายธรรมตัวนี้ไม่กดขี่ข่มเหงใครธรรมตัวนี้ไม่ทำร้ายใครธรรมตัวนี้คือโอบอุ้มชำระสิ่งไม่ดีไม่งาม ยายแปดสิบเอ็ดปีแล้วเด้อ ยายบ่มีราคียายบ่มีมลทินในเรื่องเหล้ายาปากี ยายเป็นบุคคลที่คือเคารพนับถือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระประสิทธิ์ประสาท ศิลปิน หรือดนตรีก็ตามดนตรีก็คืออาจารย์ถ้าไม่มีดนตรียายก็เป็นแค่หมอลำหมอลำก็ต้องอาศัยดนตรีถ้าเป็นแต่ดนตรีไม่มีหมอลำมันก็ไม่เป็นองค์ประกอบที่สมบูรณ์ฉะนั้นระหว่างดนตรีคีตะหรือดนตรีนี่มันอยู่นำกันทุกคนถ้อยทีถ้อยอาศัยต่างคนต่างเป็นครูบาอาจารย์ซึ่งกันและกันถ้าล่ำไปบ่ฮู้ล่ำหยังล่ำคันว่าล่ำทั้งสันบางเทื่อฮอดบ่ทันฮู้อันนั้นก็คือเขาถามอาจารย์แม่ล่ำหยังล่ำทั้งสันก่อนอันนี้ก็หมายถึงเขาคืออาจารย์เราแล้วพอปุ๊บเป่าแคนเป่าทั้งสันเด้อหมอแคนก็คืออาจารย์ของหมอลำแล้ว ถ้าเป่าตามสเต็ปตามขนบมันก็มีทั้งสั้นทั้งยาวทั้งเต้ยอันนี้ถือพอขึ้นแล้วก็สตาร์ทจนจบ จากนั้นก็คือส่วนแอมนั้นเฮาสิลำแนวใดต่างๆลายดนตรีให้จำเอาว่ามีหยังแน่แต่หลักปฏิบัติจำไว้ พอสูขุนพ้นเว้าขุนพ้นล่ม ฉะนั้นให้เก่งคือพอแต่บ่ให้เก่งคือพอให้เลือกให้ให้เลือกทางเก่งพอสุเก่งทุกอย่าง แต่เธอต้องเก่งในสิ่งที่เธอความสามารถที่มีพอมึงได้ถึงอักขระ มนตราพองได้ทุกอย่าง พองโอกาสตกบกพร่อง วิชาชีพได้มนตราเข้าเธอได้ จากนั้นเฮามีมนตราเพื่อรักษาเจ้าของวิชาชีพเพื่อเป็นการเดินทางของชีวิตในการย้ายไว้